มันมีกำไรอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่า อาจารย์บ่เอาหลายดอกเอาห้าบาทหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอากำไรขายราคาพันเหมือนเขาเห็นไหม เขามีอยู่มีอยู่บ่คนแนวนี้สนอ เพราะเราแก่แล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง อ่ากินแต่เงินน่ะบำนาญชราภาพก็พอแล้วเสียไปทำบุญนะจะเอาไปทำบุญนะ ทำตามวัดตามวานี่แหละสร้างถนนสร้างศาลาสร้างโบสถ์เนี่ย เพราะอาจารย์ตั้งเป้าว่ามาอยู่ต่างจังหวัดจะทำเดือนละ เก้าวัดเนาะ จะคิดจังซี่ที่นี่มันได้วัดใหญ่เข้าไปวัดเดียวก็ถือให้มันสำเร็จไปประมาณนี้ไหม สร้างสะพานบุญหยอดกระปุกบุญไว้นะครับ เลย อ่ะหาแนวนี้แหละเพื่ออยาก ให้ หลายๆคนนะครับร่วมทำบุญชุดละเท่าไหร่คะอาจารย์ อาจารย์เครื่องเอาหลายรอบแล้ว สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวขึ้นในรูปภาพโปรให้ดูเลยเนาะนี่นี่นี่ เนี่ยเบื้องภาพนี่เด้อนะ ซื้อหนึ่งเซตนะเห็นไหม ราคาสามห้าเก้า นะครับปกตินะครับ ถ้าอาจารย์แยกขายมันจะอยู่ประมาณหกร้อย แปดสิบแปด นะครับ สามเซตรับฟรีเสื้อคอปกหนึ่งตัวมูลค่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ที่อาจารย์ขายนั่นแหละเสื้อราคามัน ก็สามสี่ร้อยแล้วพี่น้องจะค่าจัดส่งอีกเออ ทำได้ฟรีนะครับเนี่ยเสื้อ เสื้อดีไม่ไม่อมเหงื่อนะซักแล้วไม่ต้องรีดนะ มันแห้ง ลาวอาจารย์ยังไม่ได้ให้ไม่ใช่เหรอ ให้แต่หน่อย เวลาอีกรอบ ดูไม่ทัน ลาวอาจารย์ยังไม่ได้ให้นี่ คุณอะไร เมื่อกี้อาจารย์ให้หน่อยไม่ใช่เหรอ ลาวยังไม่ได้ให้นะครับยาวยังไม่ให้อ่ะต่อไปจะเป็นลาว นะครับลาว หลังจาก แตกมา ตั้งแต่หวยหวยออกเนาะหวยออก ก่อนหวยออกวันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์ให้สามเนาะมันมาศูนย์สามแล้วสามสามอาจารย์ให้ห้าสามเก้าไปออกรัฐบาลในวันที่หนึ่งและ เมื่อกี้วันจันทร์เนาะล่าสุดวันจันทร์สดๆให้ไปหนึ่งสาม มาหนึ่งสามล่างเต็มๆนะครับวิ่งรูดหนึ่ง นะคือวันจันทร์ที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันพุธนะครับวันพุธ มันจะเดินยาวๆ หกงวดเจ็ดงวดติดเหมือนข่าวก่อนไหม เออ อ่ะวันนี้นะครับลาวประจำวันพุธที่ห้า วิ่งรูดเก้านะครับนะสามตัวชุดเดียวสองเก้าสี่ เน้นเน้นนะครับเก้าสอง สองเก้า เก้าสี่ สี่เก้า สองหางนี่แหละคือเน้น ในเลขชุด นะครับ ถ้าเอาชัวร์ๆนะ ป้องกัน การเจาะข้ามกับรูดเด้อ ค่อยมาหนักตัวเน้น นะครับวิ่ง รูดเก้า นะรูดเอาแล้วก็มาหนักตัวเน้น จังสี่บ่พลาดแน่นอน นะครับอันนี้คือลาวพี่น้องสปปลาวนะ ลาวที่ออกจันทร์พุธศุกร์เด้อพี่น้องนะไม่ใช่ลาวโอ้ลาวมันหลายยาลาว นะหลายลาวเยอะแยะ ถุงมือนี่ ลาวเยอะมากเนี่ยนี่คือลาวรัฐบาล อืมเห็นเหมือนอะไรที่แบบนี้เออเออ คุณกนกวรรณใช้แล้วหน้านุ่มมากเลยค่ะเออขอบคุณมากนะครับนะที่มารีวิวมาบอกมาแจ้งเออใช้ดีก็อย่าลืมบอกบอกต่อบอกเพื่อนๆญาติๆนะครับอืมเราออกไปไหนมาไหนด้วยความมั่นใจก็ไปโชว์หน้าเองนวลนวลช้ำๆเนี่ย นะเพิ่นเวินเห็นเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ย <laughs> จะไปเห็นอีหยังขึ้นหนานวลกว่าเดิมเนี่ยเออนะครับหน้า หน้านุ่มมากเออ จักหนุ่มว่าหนุ่มเลยขนาดผู้ใส่ไหมพี่น้องอาจารย์ใช้ไหมครับ เห็นบ่ เมื่อกี้ ตอนต้นรายการนะรีวิวการใช้ให้ดูแล้วเห็นไหมพอสักพัก มันเป็นธรรมชาติเลย ช่ำเลยเห็นบ่ อืม ไม่บ่งบอกว่าเป็นคนมีอายุ นะครับ ไม่บอกนะก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ เขาก็จะว่าอยู่สามสิบสี่ สามสิบห้า <laughs> มันสี่หกสิบแล้วก็ยังหนาเห็นไหม โอ้มีแต่ข้าราชการพรรคพวกอืม เป็นระดับผอ.เป็นระดับผู้กำกับ นะไป ประชุมสัมมนาศิษย์กงศิษย์เก่าหรืออะไร นะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ